สวัสดีครับพ่ออิน
แม่น
น้องเกน้องตา
เรายังอยู่กันที่
Santorini Park ค่ะ
ข้างหลังเราคืออะไรอ่ะ
มา
ม้าหมุนหมุน
อ่าไปเลยจองเลยจองเลยจองเลยอุ้ยมันมีสองชั้นด้วยนะที่เนี้ย
จองเลยถ้างั้นหนูไปจองช้างช้าง
เอาข้างล่างก็พอ
ไหนช้างไหน อ๋อโอเคเอาเอ้ยอยู่ด้วยกันนะอ๋อขี่ช้างใช่ไหม
อยู่ก่อน
อ่ากายกายเป็นม้าแล้วกันดีไหม
อันนี้ถ้ามาดามเดินไปไปอยู่ในถ้วยเดี๋ยวคนที่เจ๊จอง
มาเอานกกระจอกเทศแล้วกัน
อ๋อ แบบอ่ะไปชั้นสองค่ะ
ชั้นสองไม่ช่วยเหมือนกันนะคะ
ป้าย
อุ้ย จริงโรงเรียนจะเข้าแถวแล้วค่ะอ้าวไม่ใช่เหรออ๋อ
ว้า
โอ้ช่วยกันหมุนไหม
ของหนูไม่เห็นนี่หมุนเอง
หมุนเองเหรอ อ๋อช่วยกันหมุนนะคะโอ้ไกลหมุน
เกณฑ์ไม่มีเสา
โอ้โห โอ้โหดีมากไหม โอ้โห
ห้องหนูไม่มีอะไร
เอา
เกณฑ์มาทางนี้
เออทำไมมันไม่โยกกับบางตัวเนาะเอาเกสเจอนี้ดีกว่า นี่จริงๆเอาตรงนี้ไหมลูก
ไปนู่นแล้ว
เกสกายบายบายก็ลูกกาย
หนูจะเปลี่ยนไป
นี่ตัวนี้เลยอ่ะขึ้นไปขึ้นไปหาจังหวะดีๆอ่ะขึ้นเลยอ่านั่นแหละ ดีๆนะลูกอ่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊ามึงไหม สาหร่ายเลย
โอ้ย โอ้ย
หมุนเองแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้หมุนเองแล้วนะจะเบิกให้
สนุกไหม
วะ
กายกายหมุนไปคนเดียวก่อนได้ไหมป๋าบึนไง
อยู่เร่งเร่งเลยหยุดก่อนขอขึ้นด้วยนะจ๊ะคุณ
แรงเลยเหรออายุก่อน ไปไปไปเข้าไปคนหนึ่ง
ท่านคุณ
อ่ะเข้าไป
ขอนั่งที่คุณนะคะ คุณ
มามานี่มา ถ่ายรูปกัน
นั่งกี่ตัวหรือว่ายืน
มาเยืนไปชิดๆ
อ่ะ
รู้เปล่า
ไม่
เอาเอากลัวเลย
มันชีด
อ๋อ
มันชีดกำแพง
โอ้ โอ้โห โอ้โห เกิดอะไรขึ้นโอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วป๊าป๊าต้องแย่แน่เลย
จะอ้วก
มามาช่วยด้วยมามามา โอ้โอ้ตายแล้วอ้วกแล้วอ้วกแล้ว
โอ้ยมัน
มึนนะ มึนดิมึน
กายไม่มึนเลย
ไม่มึนเหรอป๋าก็มึนนะ
ใจมึนไหม สุดๆแหละ
เอาหมุนให้เลยเหรอ หมุนให้เองเลยเหรอ
นะเดี๋ยวนะ
เจ๊หยุดได้แล้วเอาเบา เบาอ่ะ
เอาเบาๆเบาๆ
จะไม่ได้จับแล้วไง
เออไม่ได้จับแล้ว <laughs> อ่าอ่า ทำไมลุกขึ้นมาทำไมล่ะเกสเอาไม่เล่นแล้วเหรอ <laughs> นี่ดูวิวนะคะรอบๆเป็นไง อ่านี่รอบๆนี้เขาเป็นที่พักนะ เออเป็นที่พัก นี่ดูวิวค่ะ นี่ตรงนี้เป็นวน เหมือนต่างประเทศเลยเนาะมาม่า เออ มาเป็นไรคะ
ร้อน
ร้อนเหรอคะโอ้เมื่อกี้ป้าเกือบเป็นลมอ่ะหมุนเวียนหัวอ้วกจะแตกค่ะ
<laughs> อ้วกแตก อ้วกแตกแม่แม่
อะไรเป็นไรเป็นอะไร
ลงไม่ได้
เป็นอะไร ฮะ
หย่อนขาเดียวลงไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะโอ้
มันสูงมากเห็นไหม
โอ้ยตายแล้วเด็กเขายังลงได้เลยเออ
อย่าเด็กก็ต้องอุ้มลง
<laughs>
อ๋อ
คุณแม่นี่นะคะทำตัวแก่นะคะ
แก่ยังไงคะกระดูกกระเดี่ยวนี่มันไปหมดแล้วนะคะ
ฮะ ฮะ เออทำตัวแก่แต่เล่นของเด็กๆหรือเปล่าคะ
โอ้ยสบาย
<laughs> สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยดูสะดุดหัวยุ่งเลยเนี่ย
อ่าโอเค อ่า bye bye หน่อยแล้วค่ะ bye bye ค่ะหาวด้วยหาว bye bye เลยครับเอาเอาเอาไปเลย
ดูหัวดู
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย